คุณโอปัจจุบันอายุ 29 ปี คุณโอก็บอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่แถวแถวย่านบางนา ย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีที่ผ่านมาครับ และคุณโอให้ชื่อเรื่องว่าผู้หญิงคนนั้น เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ สายแรกของเราพร้อมอยู่แล้วครับ คุณโอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณโอได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนนะ คุณโอตอนนี้โทรศัพท์มาจากตรงไหนครับเนี่ย
ครับ โทรศัพท์มาจากบางนาครับ
แถวบางนา
ครับ
ทำงานอยู่หรือว่าพักผ่อนแล้วครับ
ตอนนี้ทำงานอยู่แต่ช่วงเวลาเบรกครับ
อ๋อ ช่วงเบรกช่วงพักนะ
ครับ
ปกติแล้วคุณโอเนี่ยเคยฟังรายการ The Shock ไหมฮะ
ฟังมาตั้งแต่อยู่ 94 นนครับ
โอ้โห ฟังมาประจำเลยนะ
ครับ
แล้วมีโอกาสได้เคยโทรศัพท์มาคุยกันหน้าไมค์แบบนี้ไหม
เคยครับ เคยครั้งหนึ่งครับ
นานหรือยังฮะ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
1 เดือนที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
เอาละครับผมวันนี้เรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องมานะครับ ผู้หญิงคนนั้นเกิดขึ้นแถวบางนาด้วยที่แถวคุณโอทำงานอยู่ด้วย
ครับ ครับครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ก็เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ7 ปีที่แล้ว ผมยังประมาณช่วงนั้นอายุประมาณสัก22 23นะครับกำลังห้าวช่วงเนี้ย
ครับ อืม
ผมก็เลยต้องออกเลยนัดเพื่อนออกไปแบบออกไปแข่งรถกันทุกวันนะครับเป็นเรื่องแบบปกติแต่ผมกลุ่มผมเนี่ยจะไม่ชอบไปแข่งตามไปที่มีผู้คนจะชอบไปแข่งตามเส้นมอเตอร์เวย์เส้นที่มันไม่มีคนนะครับ
ครับ อืม
ก็เลยวันนั้นก็เป็นวันหนึ่งที่ผมนัดกันไปแข่งรถกันแบบพวกเพื่อนประมาณ5 คัน
ครับ
ก็จะไปกันประมาณผู้ชาย6 คนผู้หญิง3 คนคือไปซ้อนกันไปครับ
อืม
แล้วก็นัดกันไปวันนั้นจะนัดกันไปที่ ไปรวมตัวที่โฮมโปรก่อน แล้ววันนั้นผมก็ออกจากบ้านประมาณ3 โมงเพื่อจะไปโฮมโปร
ครับ
ในเวลา6 โมงเย็น
อือฮึ
ผมก็ออกจากบ้านไปแล้วบ้านผมเนี่ยมันจะอยู่ติดกับวัดวัดหนึ่ง ผมผ่านวัดผมจำได้เลยผมผ่านวัดไปผมเหลือบสายตาผมเหลือบเข้าไปในวัด เห็นเขากำลังมีพิธีเนี่ยรดน้ำศพกันนะครับ
เอาเหรอตอนนั้นกี่โมงนะฮะ
ประมาณ3 โมงครับ3 โมง
3 โมงเย็นอืม
ครับครับเอารดน้ำศพกันผมก็ไม่ได้เอะใจเพราะผมไม่รู้จักนะครับ
ครับ อืม
ผมก็เลยผ่านไปก็ขับผ่านไปหาเพื่อนปกติ
ครับ
ออกก็นัดกันที่เดินที่โฮมโปร6 โมงก็เดินเล่นกันสักพักหนึ่งประมาณสัก2 ทุ่ม
อืม
ก็ออกไปขับรถกัน ก็ไปขับรถกันปกตินะเหมือนทุกเสาร์ที่ผมไปขับกัน ก็ไปขับออกไปขับแล้ววันคืนนั้นน่ะมัน ขับกันไป5 คันผมอยู่คันสุดท้าย
ครับ
ทีเนี้ยพวกที่ขับไปก่อนหน้าผมครับ4 คันก็ขับปกติแต่ผมขับไปเนี่ยผมเห็นผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับ
อืม
เด็กผู้หญิงวัยรุ่นเลยยืนอยู่ข้างริมถนนสายมอเตอร์เวย์ยืนเฉยๆยืนนิ่งๆยืนตรงทางแยกที่จะเลี้ยวเข้าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งแล้วก็ตรงข้ามกับวัดวัดหนึ่ง
ครับ อ๋อเดี๋ยวนะฮะลักษณะผู้หญิงคนนั้นที่ยืนอยู่ที่เราเห็นเนี่ยเขาแต่งตัวอะไรยังไงฮะ
ผู้หญิงคนก็ผมขับไปถึงครับผมก็เลยแบบตาสาววัยรุ่นผมจะก็เลยจอดแซวครับจอดแซวผมจำได้ผู้หญิงนี่ใส่เสื้อสีส้มกางเกงยีนขาสั้นแบบวัยรุ่นนะครับอายุประมาณสักไม่เกิน17
อ่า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  ครับ ครับ
ปีเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่ครับ
อืม
ผมบ๊อบเหมือนนักเรียนไม่เกินม.3 ครับ
ครับ
หน้าตาดีแต่เขายืนก้มหน้าอยู่นะครับก้มหน้าตลอดเลย ผมก็เลยถามว่าน้องน้องชื่ออะไรเนี่ยครับเขาก็ไม่พูดเงียบ
อืม อ่า
ผมน้องน้องรอใครเนี่ยครับเนี่ยป่านนี้แล้วเนี่ย อ๋อรอแฟน
ครับ
เขาก็พูดแค่นี้ว่ารอแฟนผมถามบ้านนี่เนี่ยเขาชี้ ไปทางโรงเรียนข้างหลัง
อืม
แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรผมก็ถามหลายอย่าง ไปกับพี่ไม่อะไรกันเนี่ยเขาก็บอกผมไม่พูดเขาเงียบ
อืม
ผมก็เลยไม่พูดอะไรผมก็เลยแต่หญิงนะผมก็เลยขับไปปกติ
ครับ
ขับผมก็เลยขับเลยน้องไปแล้วก็ไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยไม่เห็นผู้หญิงเมื่อกี้ทำไมไม่เรียกนะผู้หญิงที่ไหนไม่มี
อืม
เอ้า ก็เมื่อกี้นี่กูยังคุยกับเขาอยู่เลยขอโทษนะที่พูดไม่พอ
ครับ
เมื่อกี้ยังคุยกับเขาอยู่เลย
อ่า
บอกไม่เห็นไม่มีใครเนี่ยว่ะไม่เห็นมันจอดอยู่คนเดียวอะไรแล้วพูดแบบนี้
อ่า
ผมก็เลย อะไรวะ
เออเออ
มันหลอกเราบอกผมก็เลยไม่คิดอะไรก็ไม่คิดอะไรก็
ครับ
ไปขับไปปกติกลับบ้านปกติพอมาอีกวันมันตรงวันเสาร์ผมก็ต้องออกไปอีกเพราะผมจะออกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
อือฮึ
ผมก็ออกไปวันเสาร์ผมก็ผ่านวัดวัดนี้แกผมก็เห็นเขากำลังทำพิธีแต่ไม่มีคนนะครับมีประมาณสัก ไม่เกิน10 คนนะครับที่มาร่วมงาน
อืม
ผมก็ ผ่านไปก็วันที่สองก็ขับปกติแต่ไม่เห็นผู้หญิงคนนี้แหละไม่เห็น
อืมอืม
ก็ขับไปขับไปพอวันที่สามวันอาทิตย์วันเป็นตรงกับวันอาทิตย์ ผมขับไปปุ๊บผ่านวัดวัดเนี้ย ก็มีศพเหมือนเดิม
ครับ
ผมก็ขับไปจุดเดิมเลยครับที่เดิมเลยผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่เหมือนเดิมยืนท่าเดิมแต่งตัวเหมือนเดิมเปียบทุกอย่าง
เออเออ
ไม่มีเปลี่ยนไปไหนเหมือนเดิมผมที่ผมก็เลยเข้าไปถามอีกแต่เพื่อนผมก็แปลกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนผมก็ไม่เห็นเหมือนเดิม
โอ้ ครับ
มีผมไม่ได้ที่เห็นผมที่ผมเข้าไปถามน้องครับ มารออะไรกันนะครับ
อ่า
บอกรอแฟนแต่เขานี่แปลกครับ
อ่า
ผมบอกน้องไปกับพี่ป่ะเนี่ยเอาไปขับรถเล่นกัน น้องเขาก้าวขึ้นรถมาเลยครับ
เหรอ
แต่ธรรมชาติของวัยรุ่นที่ขึ้นรถแขกขึ้นรถเราเนี่ย
อ่าอ่า
ต้องถ้าเป็นผู้หญิงต้องกอดเอวไม่กอดเอวก็จับไหล่จับตัวเราถูกไหมครับเวลาเราขับรถนะ
ครับอืม
อันนี้ไม่จับเลยครับนั่งตรงนั่งตัวแข็งๆตรงๆเลยครับ
ไม่ อันนี้เป็นไปได้ไหมที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขายังไม่คุ้นกับเรามานั่งกับเราก็ไม่กล้าโดนตัวโดนอะไรหรือเปล่า
มันแต่ผมขับรถแรงนะครับไม่ต่ำกว่า100นะครับ
โอ้ก็ต้องหาที่ยึดที่เกาะไว้อะเนาะ
ครับอันนี้ไม่จับนะครับนั่งตัวตรงๆเลยนะครับนั่งตัวตรงๆผมเบรกผมอะไรนี่เขาตัวเขาจะไม่โยกไม่ตัวตรงๆเลยครับ
ครับ อ่า อ่า
ทีนี้ผมก็เลยก็ขับไปเขาไม่เอะใจคงคิดว่าเขาคงเขินเราหรืออะไรสักอย่างอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ขับไปแล้วจังหวะหนึ่งพี่เชื่อไหมครับผมขับผ่านไปแล้วมันมีรถ10 ล้อรถพ่วงที่ขนนี่เนี่ยขนนะไอ้ขนเป็ดมาครับรถขนเป็ดอ่ะ
อืม อืม
ขับผ่านผมมาพี่เชื่อไหมจังหวะนั้นผม น้องคนที่นั่งอยู่ตัวตรงๆเนี่ยครับ กระโดดจากรถผมถีบรถผมล้มพุ่งใส่รถนั่นนะครับรถขนเป็ดนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะกำลังซ้อนเราอยู่ตอนแรกนั่งนิ่งๆไปแล้วก็บิดเราก็บิดเป็นร้อยแหละอื
ครับนั่ง ครับ
เสร็จปุ๊บพอรถที่เขาขนเป็ดมาเป็นเหมือนรถสิบล้อที่มีคอกมีเป็ดเต็มๆเยอะแยะเลยนะ
ครับครับ
เออขับสวนมาฮะ
ครับ
แล้วอยู่ดีน้องคนนี้ก็ เหมือนกับดีดตัว
กระโดด ครับพุ่งใส่หน้ารถนั่นเลยครับ
เออ เออ แล้วไงอ่ะ
รถผมล้มเลยอะครับ
เอ้า
ถ้ามันเป็นตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นคนเนี่ยแหละผมไม่คิดถึงเรื่องผีเลยเพราะถ้าเป็นผีหรือเป็นอะไรเนี่ยรถผมก็ไม่น่าจะล้มถูกไหมครับ
ครับ เออ
อันนี้รถผมล้มเลยครับ
อืม
ล้มเข้าข้างทางถ้าเกิด จังหวะนั้นถ้าเกิดไม่ล้มเข้าข้างทางก็คงล้มเข้ารถ10 ล้อคงเป็น
ครับ
แต่พอผมล้มเข้าข้างทางเนี่ย ผมก็เหลือบรีบลุกรีบพยายามจะลุกตัวเองเพื่อจะลุกมาดูน้องเขาว่าน้องเขาเป็นอะไร
เออ เออเออ
แต่เชื่อว่าจังหวะนั้น รถ10 ล้อที่น้องพุ่งใส่เนี่ยเขาไม่เบรกไม่หยุดไม่อะไรคือขับไปปกติครับเหมือนไม่มีอะไรอะครับ
ครับ เอาเหรอ เออเออเออ
ขับไปปกติผมก็ลุกชะโงกหัวขึ้นไปแต่ขาผมเจ็บไงครับผมก็ลุกไม่ได้ผมก็ชะโงกตัวขึ้นดู
ครับ
พี่ใช่ไหมผมเห็นน้องเขายืนอยู่อีกฝั่งของถนนนะครับ
เอา
ยืนหันหน้ามองผมอยู่อีกฝั่งถนน
เออ
แต่ที่ทำให้ผมช็อกยิ่งกว่านั้นคือว่าอะไรวะพี่
อะไร
น้องเขายืนหันหลังแต่หัวน้องเขาหันหน้ามาทางผม
เฮ้ยจริงเหรอ เหรอ
ผมช็อกจนแบบแต่ผมเป็นคนที่ไม่กลัวผีอยู่แล้วไงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ น้องเขายืนอยู่ริมถนนเนี่ยนะ
ครับครับยืนอยู่ฝั่งของถนน
ซึ่งเราก็โอเค เดี๋ยวนะก็เราเนี่ยรถล้มถูกไหมฮะบิดมาก็เร็ว
ครับ ครับ
ล้มปุ๊บมันก็ต้องบาดเจ็บธรรมดาก็ต้องมีเจ็บแขนเจ็บขาอะไรปกติอยู่แล้วล่ะ
ครับ
พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาเพื่อจะดูน้องเขาว่าเฮ้ยน้องเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าพอลุกขึ้นมายืนปุ๊บเนี่ยเห็นน้องเขายืนอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามถนน
ครับครับ ครับ
หันหลังให้เรา
ครับ
แต่พอเราพินิจพิเคราะห์หรือว่าจ้องแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้น้องคนเนี้ย หัวมันเนี่ยหันกลับหลังมาแต่ตัวไม่หันตามมาด้วยถูกไหมฮะ
ครับเขาหันหลัง
แล้วเราทำไงอ่ะ
ผมก็ช็อกเลยครับช็อกแบบช็อกจนพูดอะไรไม่ออกครับช็อกจน
เฮ้ย
ประมาณสักไม่10 กว่านาทีได้ครับช็อกแบบช็อกจนน้องเขาก็ยืนอยู่งั้น
เออเออ
แต่จังหวะนั้นน่ะน้องเขาพยายามจะเดินข้ามมาแต่เดินแบบเดินถอยหลังนะครับแต่หน้าเขาหันมาทางผมครับ
เฮ้ย เดินมาหาเราเหรอ
เขาพยายามจะเดินเข้ามาหาเราเดินแบบหน้ายิ้มยิ้มมาครับ
เออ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 ทำไง
แต่ไม่มีเลือดไม่มีอะไรเลยนะครับไม่คือเป็นคนปกติแต่แค่คอหันมาทางหลังนะครับ
เออ เออแล้วคุณทำไงอ่ะ
ผมก็ช็อกจนแบบจนสักพักหนึ่งเพื่อนผมขับย้อนกลับมาบอกเฮ้ยโอ้เป็นไร
เออ เออเออ
บอก เราก็พูดผมพูดไม่ออกคือนั่งจนช็อกเพราะจนเพื่อนมันเขย่าเขย่าไปอะไรจนก็เลยเอาเรียกรถเอปอเต็กตึงครับมารับมาพาผมไปโรงพยาบาล
อืมอืม อืม
พอผมไปโรงพยาบาลผมก็เลยถาม ไอ้เพื่อนผมก็เลยถามทุกรวบรวมสติก็เลยพูดเล่าให้มันฟังอะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอวะแล้วไม่ทำไมไม่มีใครเห็นเลย
เออ
บอกเออเนี่ยไม่ได้โกหกสาบานได้เลยเนี่ยรถจะล้มเนี่ยเคยขับรถล้มที่ไหนแล้วก็พูดแบบนี้ครับ
ครับ
ผมก็เลย ช็อกก็เลยทำไปจะพยายามจะนัดบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญให้น้องเขาคงเนี้ย
เออเออ
แล้ววันที่ผมจะพยายามจะไปทำบุญที่วัดตอนเช้านะครับคือผมต้องผ่านวัดที่ผมบอกเนี่ยครับตอนแรกเนี่ย
ครับ อืม
เขากำลังตั้งช่วงจังหวะที่เขากำลังแห่เอาศพเอาโลงศพขึ้นรถแล้วก็พยายามจะแห่เข้ารอบเมรุที่จะเผาครับ
อ๋อ
สายตาพี่เชื่อว่าผมเหลือบไปเห็นในที่ แม่เขาถือรูปของศพอะครับ
ครับ
คือน้องคนที่ผมเอาซ้อนรถนะครับคนนั้นนะ
คนเดียวกันเหรอ
ครับคนเดียวกันเลยครับผมจำหน้าได้เลยครับ
เดี๋ยวนะ
ใส่ชุดเสื้อสีส้มเหมือนกันเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวนะตอนที่เราขับรถเข้าไปในวัดเหรอฮะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าขับเข้าไปใกล้งานมากอะดิ
เพราะไม่ใช่ครับวัดเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าศาลาเนี่ยมันจะอยู่ตรงเมรุแล้วเมรุตรงข้ามกับเมรุก็จะเป็นโบสถ์
อ๋อ
เลยครับ
เออ
มันจะไม่ไกลกันมันจะข้ามแค่ถนนเส้นเดียวแล้วก็เป็นสองฝั่งนะครับ
อ๋อก็เลยทำให้เราเห็นงานชัด เห็นรูปที่เหมือนกับแม่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแม่เขาหรือเปล่านะแต่ดูเหมือนป้าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินถือรูปถ่ายของคนเสียชีวิตอยู่
ครับครับก็ตรง ครับ ครับ
กำลังเดินรอบเมรุเพื่อจะเชิญศพหรือว่าเคลื่อนศพเนี่ยขึ้นไปไว้บนเมรุถูกไหมฮะ
ครับครับ
ปรากฏว่าเราก็เห็นรูปเนี่ยเป็นผู้หญิงคนนั้นแหละน้องคนนั้นแหละ
ครับใส่เสื้อยืดสีส้มตัวนั้นเลยครับ
เออแล้วทำไงอะพอเห็นแล้วทำไง
ผมก็เลย แบบว่าเอ้ยมันคงไม่ใช่แล้วมั้งผมก็เลยเดินเข้าไปกับเพื่อนสองคนเดินเข้าไปที่งานศพอะครับ
เออเออ
ผมก็เลยเดินเข้าไปถามแต่ผมไม่กล้าถามที่ไอ้คนที่ถือรูปหรือถือพวกกระถางธูปผมไม่กล้าไงกลัวเขาจะหาผมเคยเจอผมก็เลยถามคนที่มาร่วมงานว่า
ครับครับ
พี่เนี่ยน้องคนนี้เขาเป็นอะไรครับเนี่ย
เออ
พอก็ อ๋อน้องคนนี้เขารถชนตาย3 วันแล้ว
อ๋อ
ชนตายแฟนเขาบอกเขาขับไปขับรถแข่งกับแฟนปกติเนี่ยแหละ
ครับ
แล้ววันนั้นแฟนเขายกล้อรถแล้วน้องคนนี้ร่วงจากรถโดน10 ล้อเหยียบ
โอ้ย
นะที่สะพานที่ผมไปแข่งนะครับ
อ๋อเหรอคือเสียชีวิตตรงบริเวณนั้นด้วย
แต่ผม ครับแต่ผมไม่รู้จักไงคือน้องคนนี้เขาบอกว่าน้องคนนี้อยู่ชายคลองผมไม่รู้จักเพราะบ้านผมอยู่ข้างหน้าถนน
โอ้ย เออเออฮะ
ผมก็เลยบัวกับเพื่อนทำบุญให้น้องเขาแล้วก็เรื่องก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ เออหลังจากนั้นแล้วนะฮะหลังจากทำบุญแล้วกล้าที่จะไปแข่งรถตรงนั้นอีกไหม
ผมไม่นะครับ
ไม่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆที่เห็นเหตุการณ์หรือว่าเพื่อนๆที่ไปช่วยเราเนี่ยเขาเชื่อไหมสิ่งที่เราเจอเนี่ย
เขาก็พูดเหมือนตลกพูดเหมือนผมแกล้งอะครับ
เออ
แต่บางคนก็เชื่อว่าผมไม่เคยขับรถล้มอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วจุดที่ผมขับมันไม่น่าจะล้มเพราะมันเป็นทางเส้นตรงๆเลยครับมันไม่น่าจะไปชนอะไรหรือไปลื่นอะไรล้มได้เลยครับ
โอ้ โอ้ โอ้แต่หลังจากนั้นแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะไปแข่งรถอีกเลยถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับ
เพราะกลัวว่าน้องก็จะมายืนรออยู่อีก
ครับมันจะจัดนะครับโอ้โหมันเหมือนคนมันพูดได้พูดได้คุยกันนะครับมันไม่ได้มาเป็น มันมาเป็นคนเลยครับมัน
เออ
เกินที่ผมจะ
เออเออ
รับไหว
เออเออเออทีนี้ผมขออนุญาตถามนิดนึงตอนที่เราคุยกับน้องเขาที่เราถามเขาครั้งแรกวันแรกที่เราเจอถูกไหมฮะวันแรกเราเจอวันที่สองไม่เจอแล้วก็มาเจอวันที่สามเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเกิดขึ้นถูกไหม
ครับ ครับ ครับ
วันแรกที่เจอเนี่ยอากัปกิริยาของน้องเขาเนี่ยเหมือนคนปกติไหมหรือว่ายังไงฮะ
เหมือนเลยครับเหมือนคนปกติไม่มีหน้าซีดไม่มีอะไรคือคนปกติเนี่ยเลยครับผู้หญิงวัยรุ่นเลยครับเนี่ย
เออ เออ ครับ โอ้โอ้โอ้
แต่เขาคือข้อผิดนิดเดียวคือเขาจะไม่สบตาเขาจะก้มหน้าอย่างเดียว
อ๋อเหรอ เราก็ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเนาะเห็นหญิงมายืนเอาพุ่งตรงเห็นหญิงยืนอยู่ริมถนนกะแซวกะแอลอ่ะกับเฮ้ยเผื่อฟุกเผื่อเขาชอบเราเผื่อเขาจะโดดขึ้นรถไปกับเรา
ครับ ครับ ครับครับ
มันแรกก็ชวนเขาก็เฉยๆทำเป็นนิ่งๆรอแฟน เราก็เอาแล้วกันว่าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ยุ่งแต่วันที่สองเนี่ยกลับไม่เจอ
ครับครับ ครับ
พอที่สามมาเจอน้องเขาขึ้นรถมาเลย
ครับ ครับ
แล้วเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นด้วยก็ทำให้เฉลยว่ารู้ว่าน้องคนนั้นเขาไม่ใช่คนนั่นเอง
ครับ
จนไปสืบเสาะมาเรียบร้อยแล้วผ่านหน้าวัดพอดีแล้วก็จังหวะที่มีงานศพพอดีเราก็เลยรู้ว่าน้องคนนี้เป็นคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
โอ้ยโดนรถสิบล้อทับนั่นเอง
ครับ
เอาละครับผมนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณโอ๋
ครับ
เฮ้ยตื่นเต้นน่ากลัวดีวันนี้เปิดหัวได้สุดยอดเลยฮะยังไงก็ฝากไปถึงน้องๆหลายๆคนนะครับที่เป็นเด็กแว้นอยู่ที่ขับรถซิ่งยามค่ำคืนคุณโอ๋มีอุทาหรณ์หรือว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงพวกเขาไหมฮะ
ครับ ครับ ก็เราก็อย่าไปนี่ดีกว่าครับเพราะมันอันตรายด้วยและมันก็
อืม
มันรบกวนคนอื่นเขาด้วยครับมันไม่เป็นไม่มีผลดีต่อตัวเราเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ถ้าเลือกได้จากถ้าเกิดแบบ
ครับ ถ้าเลือกได้อย่าไปดีกว่าครับ
อย่าไปเนาะ
ครับ
เอาละครับผมอ่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณโอนะ
ครับ
ขอบคุณมากๆคุณโอครับแล้วคืนนี้ทำงานถึงกี่โมงกี่ยามครับเนี่ย
ผมจะทำตี 5ครับ
เหรอ
ครับ
โอเคงั้นมีแต่ช็อปเป็นเพื่อนแล้วก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณโอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี